ยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมัน
โอ้ย
ก็ฟักกิ้งฮีโร่ อุ้ยนี่แหละวัดเดียบ
แล้วบอก
君の虜になってしまえばきっとこの。
มาเด้อ
สวัสดีครับ
ผีใส่แหวนเหมือนผมเลยครับ
เป็นหยัง
เท่เหมือนพี่ไง
แต่ว่าอยู่เมื่อกี้นี่
น่ารักเหมือนผีได้ไหมครับ
จะเฮ็ดหยัง
บ้า
นิดนึงครับนิดนึง ผีเจอแล้วนี่
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนาเดียครับ
อะไรนะครับ
นาเดียครับ
โอ้ได้ยินว่านาเลียตัวเล็กครับตัวครับ นาเดีย
ไม่เรียนะครับเดียค่ะ
โอเคนาเดีย พี่อยู่จากวัดไหนครับนี่
อยู่หนองคายครับ
พี่อยู่ว่าเบื่อนะครับ
นาเดียจะเงียน ไม่ใช่นาเดีย
พี่เด็กใต้เหรอครับเด็กใต้หรือ
ไม่ใช่ครับคนกรุงเทพครับคนกรุงเทพ
เด็กใต้สตอ
ต้องกรุงเทพ
มัน
เอ้าโฟบอก
พี่อยู่กับเพื่อนแล้วครับ
บ่มันมีของ
อยู่อะไรวะ
อยู่ไหน
บ่อบ่ออะไรวะบ่ออะไรวะ
ท่าบ่อ
ท่าบ่อเออเออใช่อยู่ท่าบ่อ
ไม่ผมไม่ถึงว่าพี่อยู่กับเพื่อนหรอกครับ
หมูแดง
อ๋ออยู่กับเพื่อนบอค่ะอยู่กับผู้คน
มา
อยู่กับกระเทยค่ะ
นี้ค่ะ กระเทยแม่งเหรออีหี2
อ๋อ
บาท
ปีดันเล่งครับ
ดันแหละค่ะดันค่ะดัน
อ๋อ
แรงดันแรงอ่ะได้เลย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 ได้หนึ่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ใจวี
โอ้ยแล้วผมรอเลยแบบนี้จู้จู้นะครับ
พี่ตึงจังเลยพี่ พี่จะ พี่จะเติมเกมบอกค่ะ
สอน สอนแรงใต้หน่อยลูกพี่
โอ้แต่ตอนเล่งตายครับ
ใช่สอนเร่งตายหน่อยพี่
เอาแบบคำว่าแลบบอกมาเลยครับเดี๋ยวผมสอนให้ครับ
โอเคโอเค
ไอหัวโดหัวโด
อ้วดออยากรู้ว่าไม่หรือว่าอะไรครับ
มันแปลว่าอะไรวะ
แบบรวมแปลไปแบบไหนอ่ะ
อ้วดอนี่คือยังไงครับ ฮะ
ไอหัวดอแปลว่าอะไร
พี่แปลไปแบบไหนอ่ะ
ไอ้อ้วดอครับก็ประมาณว่า มัน ไม่เป็นคำ
ไอหัวคุยครับ
โอเคครับ อันนี้ครับคือผมจะต้นคำว่าน่ารักดีว่าครับน่ารัก
เอ้าแปดตาว่ะ
ว่ามันน่าจะปีบอยครับ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมึงสั่งแปดตาว่ะ
อะไรนะครับ
สั่งแปดตา
ก็ถ้าดีตายก็จะพูดว่าน่ารุ่นครับ
หน้ารุ่น
มัน
ไม่ใช่หน้าเย็ดเหรอพี่
ไม่ใช่ครับ
ใช่แปลว่าอะไรพี่
น่ารักครับน่ารัก
หน้ารุ่น น่ารักน่ารักเกินจะห้ามใจ
นาน คือ FC ต่างมันก็ในไอจีได้ไหมครับ
พี่ พี่ stream เกมเหรอ
ได
ไม่ใช่ครับว่ามันจะดีใช่ไหมครับ
้ ได้ได้เนี่ย NADAAAZ9
ฮะ
อะ
พิมพ์ได้ไหมครับมันเร็วเกินครับ
มันบอกว่า ใช่ค่ะ นาเดียจะบ้า
NA
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับพี่
นาเดียจะเงียนนี่
เงียนพ่อไงไอ้สัตว์ทางไอ้เหี้ย พี่เป็นทหารเหรอคะ
ไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใช่พี่เป็นรปภ
มันเป็น
พี่เป็นได้
มันเป็น character ครับ N E ได้นะครับ
character
N ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
NADA
ไม่ N ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
XXZ 9ตัวเล็กหมดเลยครับอ้วน
อ๋อ N E แล้วครับ N E D I ครับ
NADIAXXZ 9
E X X 9ครับ
เออ XXZ แผลเก่า
ไม่เจอครับ
NADIAXXZ 9นะน้อง
เป็นไงบ้าง
นี่ไหมครับ
สนุกไหม
NA เอ้ยลืมลบตัว I ออก
โอ
สนุกไหมน้อง
้
อะไรอ่ะใส่อารมณ์เหรอ
ไม่ได้ใช้ครับ
สนุกไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
เอาอีกเปล่า
หน้าตาไม่เหมือนในรูปนะพี่
อะไรครับ
หน้าตาไม่เหมือนในรูปนะ
ไม่ครับน่ารักเหมือนกัน
เอ้ยนาเดียเขิน
อืมนาเดียเขินจนหีแป้แล้ว
นี่นะผมพอไปรับไหมครับ
รับครับรับ
ไม่ละ
จริงๆไหมครับ
เอาเสื้อมาแล้วเหรอ
จริงครับคือเราต้องโกหกด้วยเหรอ
อ๋อไม่ครับคือไม่รู้ใจคนเหมือนกันครับ
อีบอก อีบอก เอาอีใส่ล่ะ
คือมีเมียแล้วจะฟอร์มาทำไมล่ะ
ไม่มีครับ
ใส่
พี่ชื่ออะไร
ชื่อไอติมครับ
พี่จับนุ่มมาทำไม
ว้ายชื่ออะไรกินน่ะ
อุ๊ย
พี่ชื่ออะไรพี่ต้องการอะไร
จริงไหมครับ
พี่
อยากกินไอติมเลยครับ
พี่คือนามมุดต่างดาว
อืม มันจะดีครับ พี่พี่
ไอติมช็อกโกแลต
พี่ไม่นอนหลับ
ไม่นอนครับรุ่นนี้เขาไม่นอนกันครับพี่
อ๋อนึกว่าเพื่อนนอน
ต้องล้างด้วย
รอนอนปอมปุ้มอะไรแบบนั้น
รุ่นนี้ไม่ต้องร่างนะรุ่นนี้เม่นเม่นกุยกุยเลย
พี่ฟังผมร้องเพลงไหมครับ
ได้ครับ
พี่เต้นได้ไหม
เต้นได้มาดิมา
อะไรผมลองนะ <coughs> พี่เคยฟังบาวีไหมครับ
ไปฟัง
ผมลองเลยนะครับ พี่เต้นนะโอเคนะ
โอเคลองไหม โอเคนะ
เอายิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเย้าไอ้พี่รักพี่ก็จะเย้าไอ้น้องรักพี่เหมือนกันยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ๋ยรักเอ๋ยรักเอ๋ย
ร้อยยาวเลยกัน
ต่อไหมครับต่อไหมครับ
ขออีกขออีกหน่อย
ขออีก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 
ต่อไหมครับ เอาเนี่ยพี่ชอบจี้วิ่งไหมครับ
อาจับก่อนดู
ชอบชอบ
ชอบเอามาจับก่อนดู โอ้ย
แป๊บนะครับวันนี้ปีบาตั้งมา
เราอุตส่าห์จะเต้นกำลังจะเต้นเลย
ไม่ต้องห่วงครับ
หญิงเงาหญิงร้อยเจ้าถึงกันนิ่งง
เป แป๊บนึงครับ พี่ชอบซีวีไหมครับ
เจ้าครับ
ผมไม่มีทีวีครับมีแต่ซีจะที่แบบ ดูจากภายนอกพี่
โอเคครับผม
โอเคครับ
อาจจะดูเฉยๆ
มาเลยครับ
แต่ว่าข้างใน
มาเลยครับมาเลย
พี่ใส่ลูกสูบซีบี 470ลูกสูบซีบีกาบูเดนขึ้น108น้องเอ้ยบายบายแมท470คันนี้พี่แรงไม่แทนพี่จะพาน้องไปสวรรค์จันเจ็ด ไปไหมน้อง
ไป
ได้
ไอ้
ขออีกขออีก
ไอ้เหี้ยกูเต้นทุเรศมากเลยสัส
เอาเพลงแล้วครับผมจะได้ไดมอนด์ครับถ้าเป็นผีก็
เอาเพลงเอาเพลง ยิงเหย้ายิงร้อยได้อีกไหม
โอ้
อ่ะน่าจะ
เอาแบบต่างเพลงเลยครับ
โอ้
ถ้าต่างเพลงคือผีจะเต้นไว้ไหมล่ะครับ
โอเคได้เต้นไว้เต้นไว้
ได้ครับได้
บอกว่าที่ได้ไรไร
ถ้าผีเต้นไว้ผมกับผมร้อง
บอกแล้ว
<coughs> เฮ้ยอย่าหมาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยไอ้ยะอะโอโอปีบ่าวน้องเจ้าดูโกตูเลิฟโอโอโอเคหมาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยรักกันเฮ้ยยะอะโอเวปีบ่าวน้องเจ้าดูโกตูเลิฟโอโอโอเค เจอคนสวยจานแล้วใครจะไม่มองก่อข้าวปันนั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จองมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมหน้าชมทุกตาตีน้องเย้าใจพี่ว่าเธอโรมังไหมจะตามสักคิดว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมไอ้มารักกัน ยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็จอดหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกันยิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็จอได้เลยทุกวันเย้าดวงใจส่งเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย
มาฮักกันนะ อุ้ยเสียงคนโลก เสียงโลก
ขอเพลง
โอ้แล้วเฮียคุณเหนื่อย
อ้าวปีนี้ไงครับ
ขอเพลง
สวัสดีครับพี่เล่นไฮไล
เพลง
เอาเพลงให้ต่อครับบามาเลยครับได้ทั้งคืนครับถ้าปีเต้น
ท์ไหม อันนี้เหนื่อยแล้วค่ะพี่
ขอเพลงยายแรมได้ไหม
เย้ใหญ่แหลมครับ ไม่
ยายแรม
เองก็อยู่กับ
ปีลองอีกได้ไหมครับ
ยายแรมอีตอนสาวๆเที่ยวข้าวตา
พี่ข้าวตาคมทรงใจ
อะไร
สั่งจะเล่าบ่ายป้องย้อนไปอายุแกได้จ้าพอดีอาติงคนติงของตีลังกาเรามาเตียงลายไม้เปิดผู้พอดีเออไอ้ดมหนาวที่พัดในยามราตรียายแรมโซนีมาออกมาตีแต่ลำโยโยโย
เฮ้ยเราจะสร้างให้หน่อย
พอละบอ
ทุ่มไดมอนด์ครับ ถ้าปีนี้แหละครับผักอะไรครับ
พี่เขาจะเล่น ได้
สองสองเหรอ
เหนื่อยมากเลยเฮีย
ปีนี้แหละครับ มาพักในหัวใจปุ้มก็ได้นะครับ
เองสร้างเป็นเหรอ
นี่ โอ้ my god พี่ขอจัดบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งได้ไหม
เรา โอ้เราครับ
เหนื่อยแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรอ
มาพุ่มนายมดตาผีเต้นพุ่มนายมด
โอเคได้ เอาเพลงอย่างเดียว
ฮักคอย
ฮักคอไอคิงฮักคอไอทิง
อาโกไอติงครับ
เออ
มันไม่มีแล้วมันมีแต่ตอนนุกอะเดี๋ยวมันลอง
ลองได
สร้างแล้วครับพี่ก็ร้องฮักคอฮักคอย
้ เออฮักคอฮักคอไอทิง
ไม่แต่พี่โคฮักอะนะผมฮักบ่อย
พี่ต้องร้องเพลงนี้นะ
ๆอะไรคือจะไปอยู่กรุงไปนุงปาตุ้งหัวใจวังเว
พี่รอแป๊บ
ตอนตีเตอจากไป
เออ
จำไม่ได้ครับได้ตอนนี้ครับ
เอาเปิดยูโทรศัพท์
กว่าเธอเป็นคนกันเองกว่าเธอเป็นกันกันเองมาพากันมาก่อน
ไปลูกสาวบายเขียนจดหมายไปให้คุณพ่อไปเดี๋ยวคุณได้มานาที่มาค่ะเนาะฮักคอไอเค้งฮักคอฮักคอไอเค้งฮักคอ คอหักแล้วตอนนี้คอใหญ่เลย
เสียงเขาไม่เข้ากับหน้าตาเลยไอ้เหี้ย
ไม่เบื่อครับ บอกคุณน่ารักทำอะไรกันน่ารักไปหมดครับ
โอเค
ไอ้บ้ามาชมกันอย่างนี้ได้ไงวะ
ไอ้บ้าอีก
พี่ไหวเขาบอกเสียงเขารอเลย
ไว้
ผีเต้นเลยไหมครับ
เข้าไป
เหนื่อยแล้วไม่เต้นแหละ
ทำไมครับทำไมผีเหนื่อยง่ายจังครับ
เต้นเต้นเต้น
เราคนเหนื่อยง่ายเพราะเราอ้วน
ไม่วนครับ
จริงเหรอ
ไม่นะครับไม่วนครับ
ไปยอมมันเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม อ้วน
ขึ้นมาเหรอคะ
แล้วก็ว่ากำลังน่ารักกับบุญนี่
ไอ้บ้า เราจะไปแล้วนะน้องเดี๋ยวเราไปหน้าก่อน
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับวันเดียวผม
สวัสดีครับผม
วันเดียวครับ แป๊บนึงครับพี่
โอ้ยหัวหลุดเลย